ต่อให้เอาเนื้อชั้นดี มาวางตรงหน้าควาย ควายก็เลือกกินหญ้าอยู่ดี หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หกครับ สวยๆงามๆยามเช้าเช้าเลยครับ สามร้อยบาทครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจ สามร้อยบาทจัดไปครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์อก พิมพ์หกชั้นครับ อกล่อง หูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆ แน่นๆเลยครับ สวยๆ คมๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดทองครับ ครบสูตรครับ เนื้อแก่งแก่งแห้งแห้งมันมันเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาหวานเจี๊ยบครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณฐานเตี้ยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดครับด้านหลังครับ เนื้อออกนวะโลหะเลยครับ ดำดำมันมันครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ หลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานยันครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดมหาธาตุครับ เลี่ยมกรอบเดิมจากวัดเลยครับ สามร้อยบาทครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลขสามเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ มันมันวาววาวครับ ละยิบละยับครับ รายการที่เก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ต่อโคโตอุครับ ตรงสังคติครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ เนื้อโลหะกับดำครับ นำโลหะเก่าที่ชำรุดมาหล่อหลอมใหม่ครับ พระพุทธรูปพระบูชาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ สามร้อยบาทครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระเนื้อดินท่ามะปางครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับด้านหลังมีมวลสารเลยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อโลหะครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ เนื้อออกพายเงินครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งครับ สภาพใช้ครับ สวยสวยงามงามเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตาครับเปียกทองคำครับ องค์พระล่ำๆเลยครับหล่อหล่อคมคมเลยครับ หล่อ perfect เลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญ จุฬาลงกรณ์ครับ สยามินครับน่าจะเป็นเหรียญรอห้าครับ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนครับ เหรียญรอห้าหลังช้างสามเสียนครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ ได้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ สงครามโลกครั้งที่สองครับอินโดจีนครับ ชินราชอินโดจีนครับ ฟันแทงไม่เข้าครับเมตตามหานิยมครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ จัดจ้านทุกองค์ครับสามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระปิดตาครับ พิมพ์ปั้นครับเนื้อผงคุกลักครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งก้นหอยครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ ชลบุรีครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ สามร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อโลหะครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเลี่ยมเก่าครับ สามร้อยบาทเท่านั้นครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญพระครูทองสุขครับ อินทโชโตครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดตโนดหลวงสองสี่เก้าแปดครับ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับเนื้อชินตะกั่วครับมีคราบกุด้วยครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ โรยแร่กายสิทธิ์ครับ ละยิบละยับครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆมันๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชา ไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าครับ มีสององค์ครับมาเป็นคู่ครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับเก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ ลงรักปิดทองครับเนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับแก่งๆเลยครับ คาบทองแห้งๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆ แก่งๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ องค์นี้สวยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ นวลนวลเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มนวลนวลเลยครับมองแล้วสบายตาครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระมเหสวนครับ ด้านหลังเป็นพระนาคปกครับ น่าจะเป็นพระกุครับเนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับองค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระล่วงครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลังตัวพอครับ พระล่วงหลังรางปืนครับเนื้อโลหะเก่าครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับถาดที่สองครับ บางบางเบาเบาครับ ใส่ไข่สองใบครับพิเศษครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นปางลีลาเม็ดขนุนครับเนื้อดินเก่าๆเลยครับ อยู่ในกรอบพลาสติกครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่สองครับเป็นเบี้ยแก้ครับ ด้านหลังตอกโค้ดหม่งครับ สิบแปด เค ครับ ต่อโค้ด สิบแปด เค ครับ เบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้เก่าครับ รายการที่สามครับเป็นชินราชครับหล่อโบราณครับ ใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ นวลนวลเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ พระคงลำพูนครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อเดิมครับ ธรรมขันธ์ครับ หลังยันห้าครับวัดหนองโพสองสี่ครับ แปดสองครับปีพศ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่หกครับเป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินครับส่วนหน้าส่วนหลังครับน่าจะเป็นพระกุครับ พระมเหสวนเนื้อชินเงินครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ สวยสวยคมคมเลยครับมีสององค์ครับ พระวัดพับครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับเนื้อผงครับแตกลายงาเลยครับ แก่งแก่งเลยครับเนื้อ พระวัดพับครับ รายการต่อไปครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันครับ อักขระเลขยันครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ จังหวัดชัยนาทครับ รายการต่อไปครับเป็นท่ากระดานครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์ครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับเลี่ยมสมัยก่อนครับ สมัยโบราณครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ เนื้ออันปาก้าครับวัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับหลังอักขระเลขยันต์ครับ สวยสวยคมคมเลยครับบาดตาบาดใจเลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ